ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะ Easy Cleaning นะคะ เป็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ใช้ได้กับทุกพื้นผิวนะคะ ไม่ว่าจะคอนโซลรถยนต์นะคะ เบาะรถยนต์หนัง แล้วก็เครื่องครัว คราบน้ำมันนะคะ สามารถใช้ได้ แต่วันนี้เราจะมาทดสอบกับปากกาเคมีนะคะ ที่เขียนแล้วลบไม่ออกนะคะ มาดูคุณสมบัติของ Easy Cleaning จะสามารถทำความสะอาดพื้นผิวที่ติดยึดแน่นได้ดีแค่ไหนนะคะ มาดูกันค่ะ เราจะลบนะคะ นี่คือลบไม่ออกนะคะ ไม่ออกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเทส Easy Cleaning ในการทำความสะอาดนะคะ เราจะฉีดน้ำยาทิ้งไว้ 3-5 วินาทีนะคะ แล้วค่อยมาเช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราฉีดน้ำยาทิ้งไว้ 5 วินาทีนะคะ เราก็มาลองเช็ดดูนะคะว่าคราบสกปรกนี่จะหลุดหายไปไหมนะคะ เพราะสารเคมีนี้เป็นสารที่ติดยึดนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้น้ำยาแล้วก็เช็ดต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ จะไม่เหมือนคราบสกปรกโดยทั่วไปจะใช้เวลาสั้นๆนะคะ ค่ะ ก็ นี่ก็เป็นผลจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอะนะคะ ค่ะ เช็คด้วยผ้าสะอาดค่ะ ก็คือคราบก็จะหลุดออกมาลักษณะนี้ค่ะ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ Easy Cleaning นะคะ ติดต่อ SPG นะคะ สอบถามได้ 095-389-8010 ค่ะ สวัสดีค่ะ